สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่อง วิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเพื่อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง พามาอยู่ทาง ท่าอุเทนพี่น้องอำเภอท่าอุเทน มาส่งมันหมักยีสต์ คอกงัวงามเพิ่นพี่น้อง คอกงัวงามเพิ่น เพิ่นสั่งมาหลายเที่ยวแล้วล่ะ เพิ่นสั่งมันหมักยีสต์มา เพิ่นให้กินมันหมักยีสต์พี่น้อง งัวเลี้ยงขังคอกกินมันหมักยีสต์แล้วก็ กินฟางพี่น้อง กินฟาง ก็ ร่างกายก็สดใสดีพี่น้อง สดใสดี มาหลายเที่ยวแล้วล่ะนี่เที่ยวที่สามแล้วพี่น้องเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ทั้งพี่ทั้งทั้งอุทาอุเทน เพิ่นเลี้ยงงัวใหญ่งัวงามพี่น้องแต่โตงามแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นมีธุระไปทางอากาศ ก็เลยมาส่งเพิ่น เจ้าของบ่อยู่บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นพี่น้อง แต่ว่างัวแม่นี่แหละแม่มันมีปัญหาสมติดยากๆแต่ก่อนนะ เพิ่นว่ามันมดลูกมันอักเสบ เพิ่นก็มาให้หมอมาเบิ่งหลายเที่ยแล้ว หมอมารักษา ก็ดีขึ้นเพิ่นว่าก็ดีขึ้นอยู่ช่วงนึงนั่นว่าดีขึ้นอยู่แต่ว่ายังทันได้ผสมพี่น้อง ยังทันได้ผสม นี่พี่น้อง ไงงามงัวเราเลี้ยงดีพี่น้อง คอกมาตรฐาน นี่พี่น้อง คอกเพิ่น เชิงหมองมันยืนกินอาหารนี่ก็เพิ่นก็เทคอนกรีต เทคอนกรีต ข้างหลังก็เป็นหมองย่างเล่นบ่ได้เทคอนกรีตหมองไว้ฝุ่น คอกแห่งดี เลี้ยงแบบฟาร์มดีเลี้ยงแบบอย่างดีพี่น้องฟาร์มมาตรฐาน ห้างอาหารเพิ่นก็คักพี่น้อง ห้างอาหารเป็นวงรีอย่างดี ให้อาหารให้ฟาง เลี้ยงในเมืองพี่น้องอยู่ในเมืองในเมืองท่าอุเทนนี่แหละ เมืองท่าอุเทน แต่ว่างัวแม่นี่เพิ่นว่ามีปัญหาตอนผมมาส่งงวดก่อนนะ แต่ว่าช่วงนี้จักสมบ่สมบ่ได้ถามเพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นบ่อยู่บ้าน ก็พี่น้องเบิ่ง ก็งัวกินมันมักจิตก็สมบูรณ์ดีอยู่พี่น้องสมบูรณ์ดีอยู่ ตัวก็สี คืองัวมันงามพี่น้องงัวใหญ่ๆจังซี่ถ้าเฮาไปเลี้ยงแบบให้กินแต่หญ้านี่ กับฟางนี่บ่บ่บ่อ้วนเด้ ต้องให้กินอาหารเสริม ถ้าให้กินอาหารเสริมถ้ากินหัวอาหารก็ต้นทุนสูงหัวอาหารสอบนึงก็สี่ร้อยห้าร้อยแล้วพี่น้อง แต่ว่าเราก็ต้องมาเล่นประหยัดเอาใส่อาหารต้นทุนต่ำ ก็กินมันหมักยีสต์แต่ก่อนมันใส่มันหมักยีสต์แต่ว่ารอบนี้เพิ่นเพิ่นสั่งแป้ง เพิ่นสิเอาแป้งมาโปะใส่กับอันนี้พี่น้องกับฟาง แบบถ้าเฮาเอาเป็นเฮาเอาเป็นแป้งแป้งสดแป้งแป้งสดสดสดหมักยีสต์นั่นเฮาเอามาถิ่มใส่ฟางเลย เอามาใหญ่ๆใส่ใส่ฟางสมใส่กับฟางมันก็สิกินทั้งฟางแต่ว่าฟางต้องให้สะอาดเป็นฟางอ่อนๆบ่แม่นฟางเป็นตอแก่ๆแล้วมันบ่กินเด้ เพิ่นเบิ่งในคลิปผมผมผมเกี่ยงัวผมผมก็เอาสูตรเอาใส่ว่างใส่ฟางแล้วปูฟางไว้เอาฟางมาปูไว้แล้วก็ เอากากสดหมักยีสต์นั่นมาใส่พี่น้องห้ำห้วยจักหน่อยแล้วก็สมอันเปลือกล่างจักหน่อยเพิ่นสั่งผมมา สามสิบสอบอย่างละสิบห้าสอบเพิ่นก็สิใส่ไปพร้อมๆกันล่ะอย่างละครึ่งเพิ่นเห็นผมใส่เพิ่นว่าก็ เลยเอามามื้อนี้พี่น้องเพิ่นสิใส่แบบสูตรใหม่ สูตร ให้กากสด หมักยีสต์ผสมกับเปลือกล่างหมักยีสต์ นี่แม่นี่เลี้ยงลูกพี่น้อง เลี้ยงลูกนี่ลูกคน เพิ่นสมนี่แต่สมพันธุ์ดีๆเด้ นี่ลูกชาย แข้งขาบักใหญ่เลยลูกลูกลูกให้ส่งลูกดีอยู่ งัวเลี้ยงบ่หลายพี่น้องเพิ่นเลี้ยงบ่หลาย เลี้ยงงัวสี่ห้าโตวนี่ก็แม่สาว นี่สงสัยเป็นแม่ลูกแม่ตัวเล็กๆใหญ่ๆนั่นแหละนี่เป็นแม่สาว แม่สาวเพิ่นว่ามันสมแล้วตัวนี้มันได้ลูกหนึ่งแล้วนี่คือลูกมัน คือลูกมันลูกก็เป็นสาว แต่ก่อนมันมีงัวผู้ตัวหนึ่งงัวผู้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งบอกใหญ่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นจะขายอยู่ ใส่บ่เห็น ใส่ขายล่ะพี่น้อง ขายล่ะ ขายไปแล้ว อืมเห็นมีคอกมีมีเอ็นโค้งมีคอกพอพี่น้อง คอก คอกไว้สะสมเทียม นี่ มีสาว สาวหน่อย แต่ว่ามันเป็นงัวงามพี่น้อง งัวงามงัวงัวแม่มันใหญ่ ออกลูกมา ก็ได้ก็ตัวใหญ่ๆงามๆ นี่พี่น้อง แต่ว่าเลี้ยงงัวพวกนี้ก็ ต้องใส่อาหารจักหน่อยพี่น้องอาหารเสริมจักหน่อยก็บ่แม่นอย่างอันนั้นดอกบ่แม่นว่าหัวอาหารดอก เลี้ยงมันหมักยีสต์นี่ก็ได้พี่น้องเฮาบ่ได้ให้หลายดอกเฮาก็ต้องผสมห้ำนำแหน่ ใส่ห้ำนำ มื้อนี้มา มา หกสิบเจ็ดสิบสอบพี่น้องก็ย้ายมาตามตามทาง เพราะว่าคัน ผมมีโอกาสได้มาทางท่าอุเทน สายทางผ่านมาเพิ่นก็โทรถามผม มื้อใดน้อสิได้ไปทางท่าอุเทนหันได้มาก็ติดรถมันนำเด้อ เทื่อละสิบสอบ มาหม่องละสิบสอบยี่สิบสอบก็ย้ายมาพี่น้อง นี่ก็ลงมาสองสามเจ้าแล้วพี่น้องเหลืออยู่นี่สองเจ้าเจ้านี่ เจ้านี่อันสามสิบสอบกากสดสามสิบเออกากกากสดสิบห้าสอบ แล้วก็ เปลือกล่าง สิบห้าสอบเพิ่นจะมาใส่รวมกัน ก็สิเหลืออีกทั้งรถอีกก็สิไปส่งกลับเมื่อสกลพี่น้องทางสกลก็สั่งหลายเจ้าอยู่ ก็สิเอาไปส่งไปย้ายส่งเพราะว่ามันเป็น ทางเฮามา เฮามาทางใดเฮาก็ ผู้ที่ต้องการอยากได้ก็ มาพร้อมกันมันยัง หันหันมันบ่มีคิวมาเฮาสิสั่งผู้เดียวสิบสอบมันมาบ่ได้เด้พี่น้อง ถ้ามีคิวมาเนี่ยเอาสิบสอบก็ได้มาได้เฮาก็ติดรถมาก็มาแวะส่งแวะมาแวะเข้าไป ส่งมาเพราะว่าเฮามาเป็นเที่ยวเที่ยวนึงสิยัดมาเจ็ดสิบ แปดสิบสอบ ทั้งเที่ยวก็มาเกือบร้อยสอบก็มาได้พี่น้องแล้วแต่จังหวะมันมันผู้อันสั่ง แต่ว่ารอบนี้มาเจ็ดสิบสอบ ผู้ใดต้องการอยากได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าอยู่สายทางผ่านผมผ่านมาทาอันทามาทาเล่ มาทาเล่มากุสุมานนี่พี่น้องโพ้นสวรรค์แถวนี้ เป็นทางผ่านมา ทางผ่านมากับพี่น้องผู้ใดต้องการอยากได้ก็โทรสั่งพี่น้อง โทรสั่งโทรจองไว้ว่ามื้อใดน้อคิวสิได้ไปทางท่าอุเทน ทางนครพนมนี่ก็โทรโทรจองไว้ สั่งสั่งล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อสั่งจะจ่อบ่ได้เด้ หรือว่าผู้ใดใส่แล้วมันสิเบิดจะเผาให้เบิดคักเด้ ให้มันเหลืออยู่อัน สองสามสอบละทักสั่งโหลดเพราะว่าเรื่องเที่ยก็ ถ้าบ่มีคิวก็บ่ได้มาเด้พี่น้อง มันสิต้องมาเป็นคิวเป็นเที่ยวมา เพราะว่าน้ำมันมันแพงหันเฮาแล่นส่งเที่ยละสิบสอบมานี่ไกลๆเนี่ยโอ้ยน้ำมันกินเบิดบ่เหลือหยังผู้เฮ็ดก็ได้ ก็ คันผู้ใดสนใจก็โทรสั่งเบอร์โทรติดต่อเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก พ่อวิมลหรือว่าช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรพี่น้อง ก็มาส่งแล้วก็มาส้มฟาร์มมาส้มงัวนำพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรมีงัวมาส้มงัวได้ผู้ใดอยากเปิดราคางัว หรือว่าอยากให้เปิดฟาร์มอยากให้คนรู้จักก็สามารถ ถ่ายคลิปเปิดคลิปได้พี่น้องลงคลิปให้พี่น้องให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง การเลี้ยงแนวทางการเลี้ยงเลี้ยงจังใดหรือเฮา ประสบความสำเร็จก็ได้พอได้บอก เกษตรกรนำกันผู้มือใหม่ เอาความรู้ที่เฮามีก็เผยแพร่ไปให้ผู้ผู้เพิ่นยัง มือใหม่ๆเลี้ยงเป็นวิทยาทานพี่น้อง ผมไปส่งหม้องใดก็สร้างผมก็ต้องต้องถ่ายคลิปถ่ายสัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นเบิ่งนำ เพิ่นเลี้ยงแนวใดแนวทางการเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเพิ่นได้ทุนได้ได้กำไรบ่เลี้ยงงัวนี่ลุบบ่วิธีการเลี้ยงเลี้ยงจังได ก็พอได้สอบถามให้เป็นแนวทางของมือใหม่พี่น้องมือใหม่ได้เบิ่ง ได้เบิ่งได้มาศึกษานำกันพี่น้องแต่สำหรับมื้อนี้ เอามันมาส่งพี่น้องมันมาส่ง วิธีเกลี่ยมันก็บ่ได้ยากพี่น้องถ้าเป็นแป้งนี่ วิธีเกลี่ยใส่แป้งนี่พี่น้อง เฮายายยายยายเฟืองไว้แต่ว่าอย่าเผาใส่หลายเฟืองนะแล้วก็เอาแป้งมันค้างค้างค้างเฟืองไป แป้งสมใส่ห้ำจังหน่อย ค้างไปเฟืองบ่ต้องสลายมันสิกินเบิดทั้งแป้งทั้งทั้งอัน กากมันทั้งอันทั้งเฟืองแต่ว่าเฮาก็สมกากน้ำตาลหดอีกจักหน่อยซ้ำนิดนึง ก็กินดีพี่น้องดีก็เห็นผลอยู่เห็นผลอยู่แต่ว่าเฮาอย่าใส่อย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่ากินกากมันกินเปลือกล่างแล้วสิอ้วนเป็นงัวเนื้อยอดย้อนหลายๆบ่แม่นพี่น้อง ผสมห้ำแน่เอาเปลือกล่างใส่แน่เอากากใส่แน่ใส่ห้ำจักหน่อยแล้วคือมีหัวอาหารผงแบบชนิดผงใส่จักถ้วยจักใดหรือห้อยปลาหนาไว้ พอให้มันมี อันนั้นแน่พี่น้องกระสายใส่ชูรสซ้ำชูรสน่ะเพราะว่ามันแพงหัวอาหารน่ะ ห้อยใส่ ก็กินก็กินฟางกินหญ้าไปปกติไปนี่แหละพี่น้อง อ้วนแบบแม่พันธุ์ อ้วนแบบแม่พันธุ์ปลอดภัยพี่น้อง ปลอดภัยบ่มีปัญหาเรื่องสมบ่ติดบ่มีปัญหาเรื่องมดลูกบ่มีปัญหาเรื่องการท้องเสีย เพราะมันเป็นงานวิจัยของดอกเตอร์เอาลงแล้วเรียบร้อยเด้อ สามสิบสอบ ตัวเป็นแป้งนั้น สิบห้าสอบอันเปลือกล่างสิบห้าสอบ ก็เลยตักให้เพิ่นกินลองเบิ่งจักหน่อย เพิ่นกำลังหัดกินอยู่ ไปกินอยู่ คิดว่ามันกินอยู่เวลาเขาตักเขาก็ตักข้างเฟืองเสืออย่าแต่ว่าอย่าเอาเฟืองใส่หลาย เอาเฟืองใส่จักหน่อยแต่ว่าเรา เอาข้างแล้วเขาก็กากน้ำตาลหดฟางจักหน่อย เขาอย่าเอาเฟืองใส่หลายหาเฟืองใส่หลายมันบ่กินเด้ เอาเฟืองใส่จักหน่อยแล้วก็เอาเอานี่โพะเฟืองแล้วก็เอากากน้ำตาลหด กากน้ำตาลหดจักหน่อย นี่เอาเฟืองใส่จักหน่อยบ่ต้องเอาใส่หลาย เขาเอากากน้ำตาลหดแล้วก็ให้มันกินเบิดแล้วเราต้องเอาใส่ให้ใหม่ วิธีใส่มัน สมใส่ห้ำถ้ามีห้ำกับสมใส่น้ำอันน้ำน้ำน้ำเปลือกนั่นน้ำนั่นล่ะน้ำกากสดนั่นล่ะ ก็เอาเฟืองปูพื้นไว้จักหน่อยแล้วก็เอามาโพะไว้ แล้วเอากากน้ำตาลหดเฟืองให้มันเปียกจักหน่อยก็มันก็กินทั้งเฟืองทั้งอันทั้งกากมันใส่กัน นี่ล่ะเอาเลี้ยงไว้นี่แหละ ลงเลี้ยงไว้ ชุดนี่แหละสามสิบสอง เอาทิ่มไว้จังซี่แต่ว่าอันนี้บ่ได้หดอันมันบ่ได้กากน้ำตาลเพราะมันก็ เฟืองมันยังแข็งอยู่ถ้าเฮากากเอากากน้ำตาลหดเฟืองมันสิอ่อนมันก็สิกินน้ำกันเบิดไปน้ำกันแต่ว่าอย่าหาเฟืองใส่หลาย เอาเฟืองใส่ให้ให้พอดีกินเบิด ถ้าหลังจากมันกินเบิดแล้วเฮาจังเอาเฟืองใส่ใหม่บัดละรอบใหม่ให้มันกินธรรมดาบ่ต้อง รอบที่ให้มันกินธรรมดาเนี่ยบ่ต้องเอากากน้ำตาลหดเอาไฟแห้งๆโลดเฉพาะถ้าเฮาสิเอาสมใส่กับอัน พวกแป้งนี่ต้องเอากากน้ำตาลหดจักหน่อยให้มันเฟืองมันอ่อนให้มันนุ่มนะมันน่าสิกินง่าย บ่แม่นว่าเอาใส่เฟืองใส่หลายไปโพะใส่แล้วมันบ่เป็นท่าเด้ เฮ็ดเฉพาะให้มันกินเบิดมันกินเบิดแล้วบัดนี้เฮาจังเอามาเฟืองมาปรุงมาดอก เพราะว่าคอกเฮากว้างอยู่อันเฟืองแห้งเอาไว้มุมนึง เฟืองแห้งไว้มุมนึงแล้วมองอาหารที่มองที่อาหารสมใส่กับเฟืองก็ไว้มองนึง แยกกันออกให้มันแยกออกไว้ให้มันเป็นส่วนไผส่วนมันแต่เวลามันกินเบิดนี่แล้วมันบ่อิ่มมันก็เลยไปกินเฟืองแห้งบัดนี้ นี่ บ่แม่นว่าเอาใส่หลายๆเด้ นี่วิธีเกลี่ยมันนี่คือจังซี่เห็นบ่ฟังนี่ก็เริ่มเบิดแล้วนี่แต่ว่ามันเพียงแต่ว่าบ่ได้หดกากน้ำตาลใส่เฟืองซื่อมันเลยเฟืองมันยังแข็ง ถ้ามีน้ำหดจักหน่อยแล้วก็สิกินเบิดพร้อมกัน เด้อส่งแล้วแล้วเด้อเรียบร้อยแล้วสิได้ออกเมื่อเด้อบัดนี้ พวกอาหารหมักนี่มัดบักจิกผมก็เอาสูตรของเพิ่นล่ะพี่น้อง สูตรของเพิ่นสูตรของด็อกเตอร์หน่อย ยีสต์ผมก็สั่งน้ำเพิ่นแหละพี่น้องผมก็เอาสูตรน้ำเพิ่นมาปรับปรุงใส่มาให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ผู้ใดสนใจก็โทรสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ